สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Roblox นะคะ และวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ใน map ที่ให้เราเนี่ยนะคะ ตกกระไดร้อยชั้นเพื่อเก็บแต้มเพื่อเอาเงินรางวัลมาซื้อของต่างๆนะคะ ซึ่งตัวเกมจะเป็นยังไงนะไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ นี่ดิรู้หรือเปล่า ฉันเนี่ยตกกระไดถึงร้อยชั้นได้แล้วนะ จริงเหรอ โอ้โห เก่งสุดยอดเลย โอ้โห ไม่ตายเหรอครับ ก็ตายนะสิแล้วฉันก็เกิดใหม่และฉันก็ไปตกบันไดใหม่ โอ้ย เป็นอย่างนี้วนไปวนมาไปเรื่อยๆ โอ้ย สุดยอดมัน สุดโค่ยเลย แม่คะแล้วแม่จะไปทำอะไรครับ เราก็จะต้องตกกระไดนะลูกนะ อ่าร้อยชั้นเหมือนเพื่อนๆของเราไง และเราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ เราก็อยู่กับเพื่อนตกกระไดกับเพื่อนด้วยกัน โอ้โห หัวหมุนติ้วติ้วแม่ครับผมกลัวครับอะชวบโอ้โหยาฮูโอ้โห เราไปไกลแฮะ เฮ้ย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 หมุนติ้วติ้วแม่ครับ เออเอ้ยช้อนฉันทำไมเออหืออ่าเรายังไม่ถึงร้อยชั้นนะ โอ้โหแม่ครับนี่มากกว่าร้อยชั้นแน่เลยครับ โอ้โหหมุนติ้วติ้วติ้วอะชวบกระเด็นไปไกลอือหือ ไปไกลเลยนะคะชวบโอ้โห แม่ครับผมอยากอ้วกครับ เกาะไว้แน่นๆลูกเออค่อยอ้วกตอนหลังนะลูกนะ โอ้โหดูสิแต่ละคนกระจายกันเป็นเสี่ยงๆเลยนะคะชวบอ่า เราก็มาถึง จุดจบตรงนี้แล้วใช่ไหม นี่สุดแล้วเหรอเนี่ยฉันยังไม่ตายเลย ก็ดีแล้วนี่ครับที่ไม่ตายอะครับ โอ้โหเราก็ลงมาสูงเหมือนกันนะคะ โอเคเราก็ reset นะคะอันนี้ อ่า เดี๋ยวเราก็ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อเก็บแต้มนะคะ แล้วก็เอาเงินนะคะ แล้วเราก็เอาเงินเนี่ยนะคะ มาซื้อของนะคะ สิ่งที่เราต้องการนะคะ และเราก็มาดูว่าสิ่งของเรานั้นนะคะ เอาไว้ใช้อะไรได้บ้างนะคะอันนี้ โอ้โหแม่ครับ เราเสี่ยงตายเพื่อซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็นเนี่ยนะครับแม่ สิ่งของไม่จำเป็นพวกนี้เราต้องทำให้น้องๆดูว่า สิ่งของพวกนี้ใช้อะไรได้บ้างนะลูกนะ แต่มันไม่จำเป็นนะครับ มันเสี่ยงตายนะครับแม่ และเราก็ซื้อของได้แล้วนะคะ นี่ก็คือลูกเห็บหิมะนะคะนี่พอเรานะคะ นี่โยนไปนะคะ ลูกระเบิดหิมะนี่นะคะ ก็จะกระจายแตกมานะคะ เป็นน้ำแข็ง โอ้โห เจ๋งไหมดูดิ เห็นไหมของเท่ๆอย่างนี้ ของแรงอย่างนี้นี่เป็นอาวุธทำลายล้างเลยนะเนี่ย โอ้โห ไม่สมควรที่เอามาเล่นนะคะแม่ อ่า ฉันก็มีเหมือนกัน โอ้ยแต่ฉันมีดินสอแท่งโตยาวใหญ่ด้วยขอบอก โอเคเดี๋ยวเราก็นี่ต่อเลย หมุนต่อเลยลูกตกบันไดนี่ หมุนติ้วๆเกาะไว้แน่ๆนะลูกนะแชวบยักฮูเอาเฮ้ยเด็กเด็กเด็กเอา หน้าเทียม อ่ะไปต่อชวบหมุนติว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 โอ้โหรู้สึกว่าแมปนี้นะคะคนสร้างแมปนี้ <laughs> มีความคิดที่สร้างสรรค์มากให้เราตกบันไดแล้วก็เก็บแต้มเพื่อเอาเงินมาซื้อของนะคะอันนี้โอ้ไม่มีอะไรทำแล้วนะคะอันนี้มาตกบันไดเล่น <laughs> ดูดิหัวหมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะโอ้โหโอ้โห โอ้ยฉันจะอ้วกแตกแล้วเนี่ยโอ้ผมก็จะอ้วกแตกเหมือนกันครับอ่าเราก็ reset ต่อเลยนะเดี๋ยวเรานะคะก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆเลยแล้วเราก็ซื้อของนะดูซิ และเราจะซื้ออะไรได้บ้าง โอ้โหแม่ครับเล่นเสี่ยงตายอย่างนี้ไม่คุ้มกับชีวิตเลยนะครับแม่คุ้มสิลูกเราทำให้น้องๆเนี่ยเขาหัวเราะก็ถือว่าคุ้มกับชีวิตแล้วนะลูกนะ อ่าเดี๋ยวเราก็ดูซิว่าเรานี่ซื้ออะไรได้บ้างไหนลองอันนี้ดูซิ ว้าวนี่ก็คือลูกโป่งโอ้โหดูดิเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะโอ้ยฉันก็ลอยได้เออหัวกระเด็น ลูกโป่งอะไรก็ไม่รู้นะคะโอ้โหเปลี่ยนสี ก็ลอยขึ้นไปเรื่อยๆนะคะโอ้โห โอ้ย เป็นอะไรที่แบบว่าน่ากลัวผุดๆอ่ะฉันมีเสียมเอาไว้เสียบตูดอะเอาไว้เสียบตูด คนอื่นเหรอครับใช่แล้วเสียทีเป็นรูสีพรุนเลยนะขอบอกโอ้โห มีแต่หลายหลายๆอย่างนี่ก็คือโอ้โหน่ากลัวทั้งนั้นอ่ะเราก็ต่อเลยชวบหมุนติ้วโอ้โหหน้าทิ่มอือหือดูดิ เอ้า โทษทีปืนมันลั่นน่ะของมันแรงไปหน่อยโอ้แรงทีแม่ผมตายคาที่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราซื้ออะไรได้อีก นี่ ของดีๆเราต้องลองให้หมดนี่อะไรเนี่ยเปลี่ยนสีได้ด้วยโอ้แม่ครับอะไรอะครับเหมือนก็จะเป็นก้อนหินอะไรสักอย่างนะเปลี่ยนสีได้ด้วยอ่ะแม่ลองก่อนลอยได้ไหมโอ้ยโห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 ลอยได้ลอยได้แม่ครับลอยได้จริงๆครับโอ้โหสุดยอดอือฉันก็ลอยได้เหมือนกันเออเอาแต่ฉันเด้งได้ โอ้โห อันนี้นะคะก็จะเป็น ก้อนหินอะไรสักอย่างนะคะอันนี้เปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะแล้วเราก็สามารถลอยได้ชวบเห็นไหมคะโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะคะอันนี้จริงด้วยครับและเราก็ตกไปตาย สุดยอดอีกละครับโอเคและเราก็มาลองต่อโอ้โหแม่ครับ แล้วเราเนี่ยจะตกบันไดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยเหรอครับใช่แล้วลูกเราจะตกบันไดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะลูกนะอ่ายักฮูไปเลยเกาะไว้ให้แน่นนะลูกเอาชวาบชวาบวาบวาบหมุนติวติวติวโอ้โหเวียนหัวครับแม่อือชวบเบรกเอียด อ่า แล้วเราก็หมุนต่อโอ้โห หน้าทีมแต่ละคนนี่ตกไปก็โอ้โหแต่ละคน ฉันไปก่อนนะพ่อ บูจูจูยาหูอืดเรียบเบรกเบรกเบรกอืดอือหือโอ้โหตกบันไดที่มันสดๆเลยอ้าวปืนลั่นอีกแล้วฉัน แอบฉันไม่ดาบโอ้โหแต่ละคนมีของดีทั้งนั้นเลยนะอ่ะเราก็ตกต่อเลยนะชวบหมุนติ้ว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 อู้ยาหูโอ้โหเด้งกลับเด้งกลับ หน้าทิ่มเลยฉันก็หน้าทิ่มเหมือนกัน โอ้โหแต่ละคนเออเราก็ reset ต่อนะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วเราก็มาดูว่าของนะคะ item นะคะที่เราจะซื้อเนี่ย จะมีความสามารถอะไรนะและนี่อะไรดินสอนะคะเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ขีดเขียนนะคะโอ้แม่ครับไว้ทำอะไรครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันเอาไว้แทงตูดเพื่อนหรือเปล่าจวบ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 อ๋อไว้ขีดเขียนนะเนี่ยพอเขียนปุ๊บมันก็จะเป็นเส้นดินสอนะคะเนี่ยเห็นไหมอ๋อ ไม่ค่อยทำอะไรได้เลยนะคะแค่เป็นขีดเขียนเอาไว้เป็นเส้นนะคะนี่ชวาบูเรายาหูลูกเกาะไว้นะลูกโอ้โหหมุนติ้วเลยแม่ครับเก็บดินสอสิครับแม่เก็บไม่อยู่นะลูกโอ้โหเด้งเด้งกลับโอ้ชวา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 โอ้โห โอ้ โอ้โหดูดิโอ้โหของดีจริงๆโอเคเดี๋ยวเราก็นี่เลยไปต่อเลยลูกหมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะลูกนะชวาบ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 โอ้โหแม่ครับผมผมกลัวตายครับชวบวืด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 เบรกเอียดหน้าทิม reset เลยนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเก็บเงินสะสมแต้มไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะอันนี้โอ้ฉันไปก่อนนะเพื่อนโอ้โหหมุนติ้วเลยอู้ชวบชวบชวบโอ้โหตูดด้านแน่ฉันหน้าทิม อือหือโอ้แม่ครับผมผมไม่อยากเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับวนเวียนตายเกิดอย่างเงี้ยครับแม่ไม่ต้องกลัวเราอาจับไว้ให้แน่นเพิ่มความเสียวให้กับตัวเองกับชีวิตนี่ชีวิตที่ดีต้องมีความเสียว หน้าทิ่มอีกแล้ว โอ้โหโอเคสะสมไปเรื่อยๆนะคะนี่หมุนต่อเลยเออจ้วจ้วว้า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 วโอ้โหใครเล่นแบบนี้นะคะไม่คิดว่า จะออกซาดิสนิดนึงนะคะ สร้างความเจ็บตัวให้กับตัวเองนะคะอันนี้ <laughs> ดูเด็กกระแทกไปกระแทกให้หน้ายับเยินโอ้โหหมุนติ้วติ้วติ้วอืดแต่ถ้าเป็นชีวิตจริงอยากไปเล่นแบบนี้นะคะ มันไม่ใช่โรบล็อกนะคะถ้าเกิดเป็นชีวิตจริงนี่ตายคาที่เลยนะคะนี่เหลือแต่หัวแบบนี้นะคะ โอ้โห อ่าเราก็หมุนต่อเลยชวบนี่โอ้โห แม่ครับ เรานี่ไม่ไม่คอหักตายครับ อ่า เราไม่ใช่ชีวิตจริงนะลูกนะ เราเป็นตัวละคร Roblox นะลูกนะ โอ้โห ถ้าเป็นชีวิตจริงเราก็จะคอหักตายใช่ไหมครับ ใช่แล้วลูก เราก็จะตัวอ่อนทันทีเลยนะลูกนะ อ่า ในที่สุดเราก็ เก็บแต้มไปเยอะๆนะเรื่อยๆ สะสมเพื่อซื้อของนะคะ โอ้โห เป็นแบบที่ <laughs> ป่าเถื่อนน่าดูเลยนะ โอ้ยแต่ฉันว่าฉันสนุกเพราะว่าหัวหมุน เอ้าเฮ้ย โดนระเบิด เฮ้ยโทษทีระเบิดลั่น โอ้โหปาระเบิด ไม่ดู ไม่ดูคนเลย โอ้โห จริงด้วยครับ ดูดิครับ โอ้โห ทุกคนมีตังก็มีเงินซื้อของแล้วก็มาดูว่าไอเทมนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบสนุกอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ ใครที่ชอบแนวซาดิสลึกๆก็ลองมาเล่นแบบนี้ได้ <laughs> เป็นแบบที่สร้างความสีสันให้กับชีวิตกับตัวเองนะคะอันนี้ จริงด้วยครับ ถ้าอยากจะลองก็มาลองได้นะ โอเค โอ้โห จะปิดคลิปซะหน่อย โดนระเบิดตายอีกแล้ว <laughs> กระจุยเลย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายครับ ใครอยากเล่นก็มาลองเล่นได้เลยนะคะ โอเค เฮ้ยดินสอนี่เอาไว้ทำอะไรอ่ะ เอาไว้แทงตูดเพื่อนครับ โอเค